เรื่องทีมเด็กแสงตะวัน ตอนคุณครูจูนมาช่วยแล้ว หลังจากที่กลุ่มเด็กแสงตะวันต่อสู้ชนะซอมบี้ในครั้งที่แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เมืองซอมบี้ นำโดยดร.ซอมบอสเป็นผู้นำในการทดลองซอมบี้ชนิดใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมที่มีชื่อว่าซอมบี้ถัง และดร.ซอมบอสได้วางแผนจู่โจมชาวบ้านอีกครั้ง ในที่สุดซอมบี้ถังก็ได้เข้าเมืองมาทำร้ายชาวบ้านทีมเด็กแสงตะวันรีบเข้าช่วยเหลือชาวบ้านอย่างรวดเร็ว อาคินและอาเซียรีบยิงลูกดอกผสมยาสูตรเดิมยิงใส่ซอมบี้ถังทันทีแต่ไม่ได้ผลซอมบี้ถังแข็งแกร่งเกินไป ทีมเด็กผู้ชายซีเจมีโชคโปรแกรมปกป้องและมากต่อสู้กับซอมบี้ถังอย่างจริงจังแต่ทว่าซอมบี้ถังแข็งแกร่งเกินไปทำให้ทีมเด็กผู้ชายสู้ไม่ได้ ส่วนทีมเด็กผู้หญิงเอิงเอยออมสินนาราปลายฟ้ากระแตออแกนและเอิญรีบช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็เกินกำลังเพราะมีจำนวนผู้บาดเจ็บมากเกินไป ไทม์อ่านสถานการณ์เราสู้ไม่ได้แน่จึงรีบส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ แม้ทีมเด็กผู้ชายจะสู้ซอมบี้ถังไม่ได้แต่ก็พยายามถ่วงเวลาอย่างสุดกำลัง ส่วนทีมเด็กหญิงก็พยายามช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ ทันใดนั้นเองคุณครูจูนก็มาถึงพร้อมกับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่นั้นก็คือถั่วลันเตาพิเศษสามารถยิงเมล็ดได้เหมือนลูกกระสุน คุณครูจูนรีบให้เด็กหนีห่างจากซอมบี้ถังเมื่อเด็กหลบพ้นแล้วถั่วลันเตาก็ระดมยิงเมล็ดอย่างรวดเร็วจนซอมบี้ถังทนไม่ไหวหนีกลับไปเมืองซอมบี้ ทีมเด็กแสงตะวันเป็นฝ่ายชนะคุณครูจูนโอบกอดเด็กทีมแสงตะวันและกล่าวคำชื่นชมในความกล้าหาญและสามัคคี โดยคุณครูจูนได้สอนเด็กประดิษฐ์ถั่วลันเตาพิเศษสำหรับป้องกันชาวบ้านด้วย เรื่องราวของทีมเด็กแสงตะวันเป็นบทเรียนสอนให้เด็กๆรู้ว่าหากเราทำสิ่งใดไม่ไหวควรขอความช่วยเหลือทันทีและควรเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองตลอดเวลา